วิธีการทำ Rich Menu ด้วยแอป LINE OA นะคะ เข้ามาที่เมนู List ตรงนี้นะคะ หน้าแรกแล้วก็เข้ามาที่สร้างใหม่ได้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้เลือกเทมเพลตก่อน ว่าเราจะเอาแบบไหนนะคะ ขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ ถ้าขนาดใหญ่จะได้หก ขนาดเล็กจะได้สาม สูงสุดนะคะ แล้วก็ถ้าเรามีรูปภาพนะคะ ให้เรากดอัปโหลด แต่ถ้าไม่มีนะคะ เขาก็จะมีตั้งต้นมาให้เป็นเริ่มต้นนะคะ แค่นี้ แต่วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะทำรูปให้ดูเลยนะคะ เข้ามาที่แอป Canva นะคะ เดี๋ยวเราจะทำกัน อันนี้คือจะเป็น Rich Menu แบบสามแถว ซึ่งเราเคยทำไว้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาของเก่ามาแก้ไขเท่านั้นเองเจอแล้ว อันนี้นะคะ เข้ามา เราจะใช้แบบนี้ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ เราสามารถสร้างได้ คือสามช่องก็จริงนะคะ แต่ว่าเราทำเป็นหนึ่งไฟล์เท่านั้นนะคะ หนึ่งไฟล์เท่านั้น อันนี้ก็พอดีธีมตอนนี้เป็นสีเขียว ก็จะแก้เป็นสีเขียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็น My Shop แล้วก็เป็น Facebook แล้วก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ ก็จิ้มแก้เข้าไปได้เลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดเซฟได้เลย กดเซฟนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็ไปที่แอป LINE OA แล้วเราก็เข้ามานะคะ อัปโหลดรูปภาพ กดไฟล์ที่เราเลือกนะคะ มันก็จะใหญ่กว่า ให้เราลูดให้มันลงมาอยู่ในขนาดของมันนะคะ มันก็จะเซตได้พอดีเลย กดบันทึกเรียบร้อย มันก็จะเข้ามาอยู่ในสามช่องนี้แล้วนะคะ คราวนี้ก็มาถึงให้เราเลือกนะคะ เราก็กดอันนี้ เราเลือกลิงก์ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ว่าใครจะพาไปที่ไหน อย่างอันนี้เราใช้ลิงก์ใช่ไหมคะ ลิงก์ My Shop อยู่ที่ไหน อ่ะ เข้าไปที่ อ่า ไลน์ นะคะ แล้วก็เข้าไป อันนี้ที่เราทำไว้แล้วนะคะ ก็คือเข้าไปนี่ My Shop ของเรานะคะ แล้วก็กดแชร์ข้างบนนะคะ พอกดแชร์เสร็จมันก็จะมี ยู อาร์ แอล ข้างล่างนะคะ ให้เรา Copy เราก็ Copy ตัวนี้นะคะ เอาลิงก์ ตรงนี้เขาเรียกลิงก์นะคะ ยู อาร์ แอล Copy เนี่ยเขาเรียกลิงก์ เราก็เอาตรงเนี้ยมาใส่นะคะ เข้าไปที่ LINE OA ที่เราฝังลิงก์ เราต้องการฝังลิงก์ในเมนูนั้นนะคะ ก็คลิกวางเข้าไป เสร็จแล้วตรง Facebook นะคะ ก็เหมือนกัน ตัวนี้เราเขียนป้ายก่อนนะคะ ตรงป้ายเราก็เขียนไว้ อ่า My Shop อันนี้เป็นป้ายชื่อให้เรารู้เฉยๆนะคะ เป็นป้ายกำกับไว้เฉยๆว่ามันคืออะไร เสร็จแล้วในปุ่มต่อมาก็เหมือนกันค่ะ ปุ่ม B เราก็เลือกเป็น อ่า อันนี้ก็เป็นลิงก์เหมือนกัน เพราะว่าไปที่ Facebook นะคะ ให้ใส่ เอช ที ที พี เอส นะคะ เอ่อ colon slash slash w w w ใส่ให้เต็มยศนะคะ ลิงก์ทุกลิงก์ ยู อาร์ แอล ทุก ยู อาร์ แอล จะมี เอช ที ที พี เสมอนะ แล้วก็ใส่ป้ายกำกับว่าอันนี้ก็คือ Facebook อ่ะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัว C อันนี้ก็เป็นลิงก์เหมือนกันนะคะ เป็นเบอร์โทรศัพท์นะ เราก็กดเป็นลิงก์ แต่เราพิมพ์คำว่า tel colon แล้วก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเราเข้าไป เสร็จแล้วเราก็ใส่ป้ายกำกับไว้ว่านี่ก็คือเบอร์โทรศัพท์นะคะ หรือว่าจะเขียนว่าติดต่อก็ได้ แล้วแต่นะคะ พิมพ์ลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดคำว่าไปต่อนะคะ ต่อไป กดต่อไป เสร็จแล้วก็มาใส่ชื่อ ชื่อตรงนี้ก็เหมือนเป็นชื่อเมนูให้เราจำได้ อย่างใครที่มีหลายเมนู ก็อาจจะแบ่งเป็น season เป็นตามโปรโมชั่นใช่ไหมคะ อย่างเช่นไตรมาสที่หนึ่ง ไตรมาสสอง ไตรมาสสาม แต่ถ้าอย่างเราไม่มีไม่ได้เปลี่ยนบ่อย อันนี้ก็ใส่เป็นเมนูสามแล้วกันนะคะ แล้วก็ใส่วันที่ลงไปด้วยนะคะ ให้เลือกวันที่ ถ้าไม่เลือกวันที่มันก็จะไม่ยอมให้เซฟนะคะ กดเข้าไปด้วย อ่ะ อันนี้เลือกไปไกลๆหน่อยแล้วกันนะ เลือกไปเป็นปีหน้าเลย โอเค อ่ะ แต่เราก็ไม่ได้ใช้อันนี้ อันนี้ทำให้ดูเฉยๆนะคะ กดโอเค เสร็จแล้วตรงข้อความนะ ข้อความเมนูบาร์ มันจะมีคำว่าเมนู แต่เราสามารถใส่เองก็ได้นะคะ แค่สิบสี่ตัวอักษร อันนี้จะใส่คำว่าคลิกดูแล้วกัน เพราะว่าบางครั้งมันอาจจะมองไม่เห็น เขาก็จะได้เห็นตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็คลิกเข้าไปดู ตรงนี้เราจะซ่อนหรือเราแสดงก็ได้ แต่อันนี้แค่สาม สามช่องมันเป็นแนวสั้น เราเอาแสดง แต่ถ้าสมมติว่ามันใหญ่ๆ เราอาจจะซ่อนก็ได้นะคะ เพื่อไม่ให้รก แล้วก็กดบันทึกนะคะ สองรอบ บันทึกอันนี้เสร็จแล้วก็บันทึก ปิด กดปิดนะคะ แล้วก็บันทึกตรงนี้ อันนี้มันบันทึกไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามีเมนูที่ใช้อยู่แล้ว ซึ่งระยะเวลามันค่อมอยู่นะคะ ระยะเวลามันยังอยู่ในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องกดตรงนี้ก่อนว่า อ่า ไปเปลี่ยน อันเดิมเมื่อกี้เราไปกดเป็นบันทึกก่อน แล้วเราก็เข้ามาตรงนี้ไปเปลี่ยนตรงนี้อันเก่านะคะ คือถ้ามันพร้อมใช้อยู่เนี่ย แสดงว่าอันนี้มันอยู่ในตั้งเวลา แสดงว่ามันใช้อยู่ แต่ถ้ามันไปอยู่ตรงพร้อมใช้ แสดงว่ามันยังไม่ได้ใช้ เพราะฉะนั้นเราก็ไปเปลี่ยนตรงนี้ให้มันเป็น อ่า ไปที่พร้อมใช้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปเปลี่ยนอันเมื่อกี้ที่เราสร้างแก้ไข แล้วให้เปลี่ยนเป็นตั้งเวลา อ่ะ ตรงนี้มันมีให้เลยว่าเปลี่ยนตั้งเวลา เราก็เปลี่ยนกดคำว่าเปลี่ยนเลยนะคะ พอกดเปลี่ยนแล้ว อ่า กดแก้ไข เสร็จแล้วเราก็กดคำว่าต่อไปนะคะ ตรงนี้เราไม่เปลี่ยนค่าอะไร เราก็กดบันทึกได้เลย เมื่อเรากดบันทึกเสร็จแล้วนะคะ อ่ะมันก็จะมาอยู่ที่คำว่าตั้งเวลาและ คือมันจะใช้เมนูซ้อนกันสองอันไม่ได้ เราอยากรู้เราก็เข้าไปดูใน Line ส่วนตัวของเราที่เป็นเพื่อนกับ LINE OA นั่นเอง เห็นไหมว่ามันเปลี่ยนแล้ว เมื่อกี้มันจะเป็น หก ช่องอยู่นะคะ ห้า ช่อง เมื่อกี้เป็น ห้า ช่องอยู่นะคะ คราวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว Rich Menu ทำง่ายไหมคะ วันนี้เอาคลิปนี้มาฝากกัน
ถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ